สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ตะเวนค่อยค่ำลำลงแรงพี่น้องเอ้ย กำลังย่างเมื่อบ้านเนาะอ่าส่วนโศกไซเมื่อกับอ้ายพี่น้องบ่เอาเข้าเมื่อสีเนาะ มื้อนี้กับพ่อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะคุณน่ะป้าตะเวนซองมา บ่ได้ย่างแต่ดนแล้วพี่น้องมาหน้าเนาะ อ่ามื้อนี้ บ่มีรถขี่อ่าโศกไซเมื่อนำ อ่าก็เลยพากันย่างเมื่อกับป้าพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเมื่ออยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงพี่น้องเอ้ยห้าห้าโมง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องฮอดเฮือนมันสิจักโมง เพราะว่าหน้าเฮานี่ไกลบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ย่างกับป้าพู พูดได้พี่น้องเฮากำลังย่างลงห้วยได้ตอนนี้นะ พูดนะป้าเตอ หน้าไผมีห้วยแบบนี้แน่พี่น้อง สองห้วยพูดเด้ สองป้าแล้ว เกยกำลังพูนะ เราย่างขึ้นแล้วพี่น้อง ท่าห้วย เมื่อนี้ตอนเว้นนี่ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยแต่ตอนแรกนี่บ่ฮู้เนาะ คนเข่าขึ้นเบิดพอดี อ่า นี่ฮะก็ขึ้นย่างขึ้นท่าห้วย นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่า ข้าวสมัยแต่ข้าวตะกี้เนาะแต่พ่อแต่แม่แต่ข้าวสบุนยังน้อย พ่อแม่กับเพิ่นกับพาย่างจังซี่แหละ อ่าพาย่างเวลาออกมาให้มาหน้าเนาะ อ่าตอนสบุนยังบ่ทันได้ มี มีลูกมีครอบครัวกะย่างไปหน้าคือกัน สบุนกะหาก็มีรถจักรนี่ ได้ขี่รถจักรในช่วงนี่ <coughs> แต่ว่าลูกชายของสบุนคนที่ นี่แหละผู้ที่ไปนำนี่ เกิดเนาะได้รถจักรปีนั่น อ่าสมือนี่ก็ยังใส่อยู่รถจักรคันนั้นก็ได้ ถือว่า ค่าหันมานี่แหละตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็มี แสงแดดอ่อนๆเนาะพี่น้องเอ้ย พาแต่ย่างกระสืบกระเซ้าได้เพื่อฮอดเฮือนสิ บ่เป็นลมบ่นี่บ่ได้ย่างแต่ดนเลยพี่น้อง ย่างควงเม่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นย่างไวเนาะ
กูไม่สูงนะเนาะ
พากันย่างเมื่อเด้อพี่น้อง
ย่างไวเด้อ
สามเอ้ยน้องพากันย่างเมื่อแต่นา แดดงามๆพี่น้องเอ้ยแต่ตะเวนซอง
ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะอากาศดีเนาะ
ป้าเด้อ
เฮ้ยน่ะรถไฟเฮ้ยคือรถขาวเลย
อ่า
เออรถเขาตะตาล
มื้อนี้ย่างเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เขาตะตาลแก้วตาล
อ่าขี่รถมา ขี่รถมาหลายเลยก็เลยย่างเอาซะก่อน
มาทางไหนเฉย
แต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดเฮือนจักโมงแล้ว
เอาลงนี่แล้ว เฮ้ยบ่ไปขึ้นรถนี่สิลงนี่ได้
ใช้เลี้ยวใช่ป่ะนี่
นี่ขนาดตะหนา
นี่ คือหกแท้ผมแม่นมีแต่ชุมเจ้าสองคนนี่พ่อย่างเมื่อนี่
อืม สองคนนี่แหล้วไปถึงย่าง
อ้าผู้ใดพี่น้อง
มีแต่คนมีรถบ่เลย กูขายเองบ่มีรถ เลยย่างกูมือใช้เกียร์หมา
เออ นี่สองเถ่าเพิ่นนี่ย่างเมื่อได้แต่ละมื้อ
ใช้เกียร์หมาอยู่ชั้นกูมือ
เมื่อ เพื่อสิฮอดเฮือนนะพุ่นแล้วพี่น้องหกโมงแลง โอ้โหเข่าเรางามแท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวผักเกียร์นี่
พากันย่างเมื่อก่อน
โอ้ยเขางามที่ทางคอยเกี่ยวได้งามเนาะ
โอ้พระเจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวยามแลงเนาะ อ่าตอนนี้กำลังพากันย่างเมื่อ
เออสินักมือเนาะปวดมือจ้อยแล้วเนาะแต่ตั้งเฮ้ยคอยเกี่ยวฝนบ่ตกเนาะ
อ่าว่าสิฮอดบ้านจักโมงว่าซั่น อ่า เบิ่งเนี่ยพี่น้องทางลงนะเบิ่งเนี่ย นี่เห็นบ่ทุกคน
ลงให้กว่าหนูที่บ่
เออซับหลกหนู ทางเพิ่นขึ้นเบิ่งเด้อสิกลับกล้องทางขึ้นได้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้
ให้กว่าหนู
ตามหลังกันลงโกนห้วยพี่น้องสองห้วยพุ่นน่ะ
โอ้ยเย็นสบาย
อ้าวตา โอ้ เอาเอาเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยทางขึ้นนะนี่
พักมันยังทักอร่อยอยู่
เบิ่งเนี่ยนี่ อันนี้แหละทางมานาข่อย
โอ้โหไม่ได้เอาผ้ามาบ่
นี่นะพี่น้องเออก็ขึ้นมาทางเตโกนห้วย
เมื่อยเด้อเนาะ
นี่แหละ ทางข้าวพอเมผ้ายางแต่กี้ แต่ข้าวยังน้อยพี่น้องเลย เกิดได้ไง
ยังหกคือเก่า
เกิดได้เออเกิดได้ไงมากกับท่าเที่ยวทางอันนี้แหละก็แต่น้อยจนเฒ่า ก็แต่ยังจำความบ่ได้ก็แต่ เกิดมา จนอายุสิเข้าห้าสิบแหละทุกคนก็ได้ ได้เที่ยวทางอันนี้คือเก่านี่ ทางนี้ก็แล้วบ่ได้เป็นอัตเติด โอ้เมื่อยแท้อันนี้ เมื่อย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 
เมื่อยแท้ เมื่อยขึ้นห้วย
เมื่อยดิ
เมื่อยขึ้นห้วยเด้อ
พูดเด้อทุกคนเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ขึ้นมาฮอด อ่าทงกว้างแล้วพี่น้องเอ้ย กว้างกว้างผู้
ถึงว่าได้ว่าบ่ให้สอง
สุดแสงหูแสงตา บ่ได้ใส่เบิ่งผู้แหละ
แดงนะ
สุดสุดทางพุ่นป่าไม้พุ่นน่ะเห็นบ่ ลักอันเครือข่ายพี่น้องอยู่บ้านเนาะ
อะไร สอง สองต้นเป็นยังไง
อ่ะตอนนี้ก็ได้
เฮ็ดจัง
อ่ะประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ พากันย่างอยู่ไว้ไว้ อ้าเด้อย่างไปสิล่ะพี่น้องย่าง พุ่นน่ะ เฮ้อจ้ะยามได้สิฮอดอันนี้
วันนี้แหละหกโมงแล้ว
จักโมงอันนี้สิฮอดนะฮอดเฮือนนี่
หกโมงหกโมง
หกโมงแล้วอะ ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆได้พี่น้องเอ้ยย่างเมื่อแต่หน้าฮอดเฮือนนี่
หกโมงแล้วฮอด
ชั่วโมงหนึ่งเลย มื้อนี้กับบรรยากาศก็คักได้พุ่นท้องฟ้า งามงามแต่ว่าบางฟ้าไม่บ่เห็นซับ
เฮ้ยทางเหนือทางตรงกะ แล้วก็ตกกันนะ
โอ้โห
ตัวนี้ของไผมัน
ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยยังบ่ทองหากะครึ่ง เบิ่งแน่ถนนหนทางนี่ก็แบบนี้แหละนี่เห็นบ่ทุกคน
ถึงมาว่าอันนี้ทำนี่ยังอยู่ที่ไม่เจอเลย
อ่าเห็นบ่ทางเขาย่างมาก็
เฮ้ยทำนี่สิกินเพื่อน
ที่แหละเป็นป่าเป็นดอนอย่างที่แหละเนาะ
ตัวมาก่อนถึงเนาะ
นี่แหละฟ้าเถอะ
ทำนี่สิหอดหน้าคน
ชั่วโมงหนึ่งกูละสิฮอดเฮือนเนาะ
ของอ้ายแม่นั่น
หาก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อยู่นอกหมด
อ่าหาก็ได้ครึ่งหนึ่ง โอ้ ไปให้เบิ่งมันสิได้
นี่เราว่าสะพาย
จักโมงมันจังสิฮอดเนาะ
มาทางนี้มาทางเก่าเฮาตะกี้ได้เนาะเราว่าทางเฮาไปชิโน่ตะกี้ที่นี่เออ
อ่า อาจังได้กา
ทางไปชิโน่เนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เขามาให้กำลังใจสบุญเนาะ
เออเราว่า ผมบ่เคยมาทางนี้เรา
ขอบคุณหลายๆ
นี่แต่ขึ้นไปพุ่นได้เราว่าทาง
สบุญก็บ่ได้คอยออกให้ออกหน้าปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นออกไปหน้าหมอนอกพุ่นได้เรา
บามือออกเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดก็คือ
ทางใหญ่โอ้ยสิได้ถอดเกิบเมื่อเรา
ผู้แหละคืออัน หลักๆก็คือทาง
มาทางนี้ก็ถอดเกิบเรา
พ่อสกไซแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกเนาะ เพิ่นสบุญบ่ได้คอยไปเฮ็ดน้ำเพิ่นดอก อ่าดนๆไปเทื่อนึง มื้อนี้ไปมื้อนี้ยังคักแล้วแต่เก่าบ่ได้ย่างจักเทื่อ มื้อนี้มันย่างหยุดดีเป็นลมเป็นแรงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
เปลี่ยนไม่เป็นว่าเอาไปเจอเพื่อน
จนสิมืดแล้ว กำลังย่างเมื่ออยู่ตอนนี้ก็ได้
เอาไปเจอเพื่อนของเตี้ย มันบ่ได้มีเลยค่ะ
เอาเอาจังได้กับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมานี่ เพื่อสิฮอดผู้เบิ่งทางหน้าผู้ เบิ่งนี่ทางนะ เพื่อชีวิตนี่ วิตนี่ก็บ่ไกลเองนะเพราะมันใกล้ๆเด้
รักเนาะ
กลัวแล้วหลัก ยังอีกประมาณสองลัก
หอดรักบ่บางร้อยเมตรบ่
สามลัก อีกว่า <laughs> อีกประมาณสามลักที่ฮอดพี่น้องเอ้ย หน้านี่ประมาณสิบ สิบลักหรือสิบกว่าลักนี่แหละ ย่างหายใจวับวับ เหือแตกเหือแตนเพื่อฮอดเฮือนนี่ก็ได้ จนมืด ส่วนโศกไซนะขี่รถจักรเมื่อกับอ้ายทางนั้น เอาเข่าซานเอ้ยเอาเข่าเปลือก เมื่อไว้สีสีกินข้าวไหม้ลงเบิ้ง สีกินเบิ้งซื้อดอกว่ามันสีอ่อนหรือมันสีแข็ง
ไปมีดอกไปสีทางมันใหม่นั่น แค่สองหกสามหกอยู่ ไปมี
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
คือหมอ
ยามแรงๆเนาะ งามอะไรพี่น้องแสงทองอ่อนๆแสงแดดอ่อนๆเนาะ
กินลองเบิ่ง
พี่น้องไอ้ย่างออกมาแต่หน้า ห้าโมง เข้ามาฮอดบ้านนี่พอดีหกโมงตอนนี้หมดเลยหัว ป่าย่างทกขาไวเลย
เมื่อยดิ
อ่า เมื่อยเลยพี่น้องเลย หากเข้ามาฮอด บ้านนะผู้ท่านฮอดเฮือนเนาะ พอดีหกโมงอ่า ทางเฮาก็ได้ ตอนนี้ก็กำลังย่างเมื่ออยู่ตอนนี้ ย่างมาสามคนออกมาแต่หน้า ห้าโมงแลง ฮอดบ้าน ผู้ดีหกโมงแลง โอ้ยชั่วโมงเต็มเต็มพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละ หน้าพี่น้องผู้ เทิงฟ้าก็กำลัง แต่ว่าตะเว้นท่านได้ตกคักวันไหนช่วงยามเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง มันสิค่ำไวเนาะ อ่าบ่คือยามแล้งได้พุ่นน่ะทางผู้ก็ ว้าเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ เออมาแต่นาบ่
เอาอย่างนี้
โอ้ยพุ่นน่ะ
ไล่ยังไปแต่เช้า
เออ
ได้บ่เฮ็ดบด
เออได้วัดคูแนวเนาะ มาแต่นาแล้วว่ะอ่า เด้อพี่น้องพวกนี้ อ้าเด้อ จนค่ำจนมืดฮอดเฮือนฮอดซาน พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำมืดปืดตา ย่างมาก็ได้ โอ้โห พระเจ้าเก้เข้ามาคุณ โอ้เราเก้เข้ามาได้พี่น้อง คงบุคงมาเนาะ ผู้ใดหน้าเพิ่นใกล้เพิ่นก็เก้มา อ่ะส่วนเฮาก็ นี่มาสิฮอดเฮือนแล้วพี่น้องป้าแก้วแล้วเข้าเฮือนเฮาแล้วพู เฮาก็ย่างมาเฮือนเฮาบัดนี้ สองคนมาฮอดก่อนอ้ายกับน้องเนาะเฮากับป้ามาน้ำลัง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ป้าเตอมืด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 เลย มาก่อน พอดีโอ้ เออเตอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่งก่อนสักหน่อย ป้าเตอ เฮ้อเตอพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนพอดีหกโมงแลงเนาะ อย่างชั่วโมงหนึ่งเต็มเต็มไกลอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยคันย่างคันขี่รถนะใครแน่เนาะ อ่าตอนนี้ก็ได้ มาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วพี่น้องเอ้ยพักผ่อนหย่อนกายก่อนเข้าไปข้างในไปหาอาบน้ำอาบท่าพักผ่อน อ่าส่วนเขาในไร่ในนาก็ยังบ่ทันแล้วดอกเนาะ ยังเขากลางเขาสิบเอ็ดยังอยู่สองไร่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาสิตัดข้าวเจ้าแล้วเนาะ ข้าวเจ้าตัดแล้วแล้วเพราะว่าข้าวเจ้าก็สามไร่ ยังเขา กลางนะสามบัดนี้ มื้ออื่นก็คือสิแล้วถ้าฝนบ่ตกเนาะ ถ้าว่าตัดตัวนั้นแล้วก็คือ ถ้าฝนบ่ตกนี่อีกสามมื้อนะวิทย์นะพี่น้องเอ้ย อีกสามมื้อนะวิทย์แต่ว่าวิทย์ก็บ่วิทย์เบิดเด้ยังเขา <laughs> ยังเขางั้นพี่น้องเนาะเขางั้นเฮาแหละคันว่าเฮาใส่ข้าวดอหรือว่าข้าวกลางใส่แบบเดียวกันนี่แม่นบ่รอดพี่น้องบ่ไหวเพราะว่า ข้าวมันสิสุกพร้อมกันแล้วเฮาเอาบ่ทันเกี่ยวบ่ทันแล้วก็ข้าวมันสิ บ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นข้าวแสนแดด อ่ะบ้านเฮาสิเอิ้นข้าวแสนแดดแล้วก็ เวลาเฮาไปสีมันก็มุนมันก็บ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะจังได๋สำหรับคลิปนี้มาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วพี่น้องเอ้ย เออพักผ่อนก่อนเมื่อยแหละผู้ทัดหมองนอนเนี่ยผู้ นอนแล้วละว่าเราเมื่อยพี่น้องเนาะนี่ก็สิขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี